ครับ คลิปนี้เรามาดู อำเภอ หนองบัวระเหวนะครับ จังหวัดชัยภูมิ ตอนแรกก็สับสนว่า ละเหวหรือละเหว ไปดูจริงๆคือละเหวนะครับ แล้วก็ชาวบ้าน ถามชาวบ้านเมื่อกี้ครับว่าเขาแบบ ไม่ใช่หนองบัวละเหวนะครับ เป็นหนองบัวระเหวนะครับ ก็ภาษาไทยก็ มีเสน่ห์อย่างนี้แหละครับ อำเภอหนองบัวระเหวเนี่ยแยกออกมาจากอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิเมื่อก่อนเป็นป่าใหญ่นะครับ เป็นป่าใหญ่มากแล้วก็เป็นป่าติดต่อชายแดน ระหว่างชัยภูมิกับ จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหนองบัวระเหวเนี่ย เมื่อประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีที่แล้วเนี่ย มีชายสามคนคือนายทัพนายเคนนายด้วง ได้พา ญาติญาติ คนในหมู่บ้าน มาตั้ง บ้านใหม่เพื่อทำมาหากิน ซึ่ง ที่ บ้าน หนองบัวละ เหวเนี่ยมันมีบ้านหนองบัวเยอะ อาจจะมีสามสี่หมู่บ้านหนองบัวหนองบัวหมดเพราะฉะนั้น เขาจึงเอา บึงบึงหนึ่งชื่อบึงละเหว ก็เอามาตั้งเป็นหมู่บ้านหนองบัวละเหว นะครับ ไอ้ละเหวเนี่ยมาจากไหนก็คือมาจากห้วยห้วยละเหวนะครับ นะอันนี้ก็คือ ประวัติคร่าวๆจากการ แยกออกมาจากจัตุรัสเมื่อสองห้าสามศูนย์ตอนนี้ก็หกสิบสามปี นะครับ ซึ่งผมก็มา อำเภอนี้ครั้งที่สอง นะครับ ทำไม ในคลิปไปหลายอำเภอจังก็ หนึ่งการเดินทางของผมนะครับ เพื่อไป survey ตลาดนะครับว่า เหมาะสมกับธุรกิจที่ผมบริษัทผมทำไหม ก็มาดูก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้ก็มา แชร์นะครับ อีกละเวนึงคือ ชาวบ้านก่อนเมื่อก่อนทหารมา survey survey นะครับ คำว่า survey ก็คือ survey นะครับ เป็นเพี้ยนมาเป็นละเวนะครับ อันนี้ก็ไม่น่าจะ ข้อสันนิษฐานที่ถูกต้องเท่าไหร่ น่าจะมาจากลำห้วยมากกว่าผมเดางั้นนะครับ สังเกตเสาไฟฟ้าที่นี่จะมีสามชั้นเห็นไหมไฟสามชั้นไหมครับ เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าจากพลังลม แล้วเป็นทางลัด ไปขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณ์ได้ตรงนี้นะครับ ก็น่าจะมาไฟฟ้านี่ก็ได้มาจากหลายอำเภอเช่น อำเภอซับใหญ่อำเภอบำเหน็จนรงค์ นะครับ ก็เป็นกระแสไอสายส่งไฟฟ้าจากพลังลม เขตอำเภอ เทพสถิตบำเหน็จนรงค์ ซับใหญ่หนองบัวระเวเนี่ยก็ เป็นพื้นที่ที่มีลม พัดพาดีเพราะว่ามันเป็นสันเขา ที่แยก ที่ราบสูงโคราชออกจากที่ราบสูงภาคกลางเพราะฉะนั้น ที่สูงจะมีความอุณหภูมิต่ำลมจะพัดจากที่ร้อนคืออยู่ข้างล่างขึ้นมาทำให้มีลมแรงกว่าและลมสม่ำเสมอกว่าทุก ทุกพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นแหล่งผลิตไฟฟ้าสำคัญมาดู อำเภอหนองบัวระเวกันครับ นี่เรามาจากอำเภอ ซับใหญ่นะครับ เราใกล้เข้า ตัวอำเภอแล้วครับ อำเภอหนองบัวระเว นี่ไปออกนครสวรรค์ได้กับชัยภูมิได้นะครับ จะมีทาง เป็นเชื่อมภาค เราจะออกไปด้านซ้ายก่อน ที่มีมอหินขาวป่าปงพันปีนะครับ น้ำตกตาโตนะครับ นี่สถานีตำรวจ หนองบัวละเหวละเวนะครับไม่ใช่เหว ตัวอำเภอนะครับนี่ เราจะมุ่งไปสู่นครสวรรค์นะครับ ทางดีครับเป็นเป็นเส้นทางหลักเชื่อมภาคนะครับ ภาคอีสานกับภาค เหนือนะครับ เนี่ยครับ เป็นสี่เลน ก็เข้าสู่สองเลนแล้วครับ เห็นข้างหน้าคือห้วยละเวครับเนี่ยที่เป็นสะพานเนี่ยครับ ตามธรรมดาการตั้งถิ่นฐานของ คนสมัยโบราณก็ต้องตั้งริมน้ำหรือ มีน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับถึงจะตั้งชุมชนได้ เข้าไปตลาดนะครับ ตรวจตลาด เจริญครับ ก็เป็นอำเภอที่เจริญเลยครับ รถ เยอะคนจับจ่ายเยอะนะครับ นี่นะครับ เป็นอำเภอที่มีมีพื้นที่ตลาดค่อนข้างใหญ่กระจายกันอยู่ทั่วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตลาด ตลาดตำบลหนองบัวระเวนะครับ โอ้ตลาดใหญ่ครับ ถนนกว้างขวางดีนะครับอำเภอหนองบัวระเวเนี่ย จัดเป็นตารางสี่เหลี่ยม นี่น่าเป็นตัวอำเภอเก่าเออตัวอำเภอนะครับ ตัวที่ว่าการอำเภอ นี่สถานีตำรวจ นะครับ สำนักงานเทศบาล ตัวอำเภอครับ ก็เป็นไงครับ ผมมาครั้งที่สองนี่จำไม่ได้เลยนะครับว่าตัวอำเภอเป็นยังไงนะครับ ถือว่าเป็นอำเภอที่ มีการพัฒนาที่เร็ว นะฮะ ก็กำลังทำถนนอยู่นะครับ เส้นนี้ก็ไปชัยภูมินะครับ จบเพียงแค่นี้ครับสำหรับหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมิ